โอ้โห อั้ม พัชราภา แอร์เซ็ตส่งตรงจากฮ่องกง ชุดแม่ทำหลุดโฟกัสท่อนล่าง เอพอคอกระเป๋าไปเที่ยวขีดกลางไหว้พระไกลถึงประเทศฮ่องกงสำหรับซุปตาสาว อั้ม พัชราภา ชัยเชื้อ ล่าสุดวันนี้วันที่ 15 เดือนมีนาคม อั้มได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองโชว์ครีมตัวโปรดที่ใช้ แต่ดูเหมือนว่าชุดที่ใส่ขายครีมจะเอเซจนหลายๆคอนอหลุดโฟกัสไปเลย หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย ไม่ว่าจะเป็น ขีดกลางเมียพี่เอ สวยจริงๆ ขีดกลางสวยมากกว่ากก รักที่สุดเลยนะคะ ขีดกลางสวยจังเลยค่ะพี่อ้ำขีดกลางกริกระบดพี่อ้ำสวยตาแตกมากพี่ ขีดกลางซุปตา เมืองไทย โอ้โห ชุดขายครีมนี้ สวยมากกว่ากก